มึงจะมาทำไมอีกวะ มาสร้างปัญหาเหรอ
ปัญหาอะไร กูมาดี กูเอาบัตร Arctic Monkey มาให้มึง บัตรมันโซเอาแล้ว แต่กูก็หามาได้ เพราะกูรู้ว่ามึงอยากดู ถึงกูจะไม่ชอบฟังเพลงร็อกอะแต่กูไปยืนดูกับมึงได้นะ
Arctic Monkeys เหรอ วงโปรดมึงนี่ ถ้ามึงอยากไปอ่ะ กูเป็นเพื่อนได้นะ
บัตรมันโซเอาไปละ
ซื้อต่อได้ปะ เท่าไหร่ว่ามา พอดีกูอยากไปดูคอนเสิร์ตกับแฟนกูอะ ตั้งแต่กูคบกับมัน กูก็เริ่มฟังเพลงร็อกอังกฤษ กูชอบ feel กอดคอร้องเพลงกันในคอนเสิร์ตอะ ซื้อต่อได้ปะ
อ้าว สวัสดีมิว มิวรู้จักกับเรย์ด้วยเหรอ
รู้จักดิ นี่เพื่อนสนิทเราอะ มีอะไรก็เล่าให้ฟังกันตลอด เนาะ
ไงโบอิง อยากกลับมาคบกับแซนเหรอ
แล้วแต่มัน
แล้วแต่กูด้วย
จริงๆกูว่ามันก็ไม่ได้อยากกลับไปคบกับแซนหรอกเว้ย แค่ท็อปไม่เอาอะ ถูกปะ ไม่ได้คิดถึงแซนหรอกถูกปะ
ถ้ามึงพยายามจะมารื้อฟื้นอะไรอ่ะ มึงกลับไปดีกว่า ตอนนี้กูกับแซนกำลังจะเริ่มต้นใหม่กัน มึงจะขุดอดีตที่มันตายไปแล้วทำไมวะ ถ้าแซนมันว่างกูจะไม่ว่านะ แต่แซนเป็นแฟนกู
โอเค กูเข้าใจละ มีแฟนออกตัวเป็นเจ้าของแบบนี้ มึงเหมือนเป็นหมามันเลยนะ
เออดิ เวลากูรักใครอ่ะ กูก็เป็นหมาแบบนี้แหละ แต่อย่างน้อยเจ้าของกูเขาก็รักกู จริงใจกับกู ไม่ใช่พอเบื่อแล้วก็ไปหาตัวใหม่มาเลี้ยง